โอเคครับผมจะมาอ่านมังงะเรื่องมหายุทธเซียนหนึ่งกระบี่ตอนที่ เจ็ดสิบหกถึงแปดสิบ นะครับ ต่อจากเมื่อวาน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ไปชมคลิปกันเลย ขอบคุณเพจผู้แปลเพจแปลอะไรเนี่ยครับ ถ้าใครอยากติดตามแฟนเพจพี่เขาผมทิ้งลิงก์แฟนเพจพี่เขาไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ หากเจ้ามีความสามารถพอที่จะทำอย่างนั้นได้เมื่อไหร่ ข้าเย่ซวนจะรอเจ้านะ และก็นะ ข้าน่าเกลียดเจ้าสุดๆ ถ้าเป็นไปได้ เจ้าอยู่ให้ห่างจากข้าจะดีกว่า เย่ซวน เจ้าทำให้ข้าต้องเสียหน้า ข้าจะฆ่าเจ้า ณ เมืองเหลียงเจีย ดูสัมภาระท่านให้ดี และเตรียมขึ้นฝั่ง ข้าขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเดินทางนะขอรับ คาดไม่ถึงเลยว่าเมืองหลิงเจียจะเจริญรุ่งเรืองถึงขนาดนี้ ครั้งหน้าข้าจะพาหลิงเอ๋อมาด้วย ถ้ำปรมาจารย์กระบี่ ใช้เวลาเดินทางถึงสองชั่วโมงเลยงั้นเหรอ รู้แบบนี้ซื้อม้าขี่ไปดีกว่า แต่ว่าช่างเหอะเดินเล่นแถวนี้หาซื้อของแปลกๆไปฝากหลิงเอ๋อดีกว่า เจ้าใช่เสี่ยวซวนซีหรือไม่ เจ้าคือ ข้าคือองค์หญิงเก้า อันหลันซิ่วบอกว่าเขาคนนี้คือเพื่อนที่ดีที่สุด เจ้าใช่คนบนรูปนี้หรือไม่ เออ น่าจะใช่นะ ช่างงดงามยิ่งนัก ดูจากรูปภาพข้าก็นึกว่าจะเป็นหนุ่มน้อยน่ารัก ไม่นึกเลย เฮ้อ รู้แบบนี้ข้าไม่เห็นด้วยกับนางหรอก เออ เออ ส่งใบรับรองมา ใบรับรองงั้นเหรอ สิ่งนี้งั้นเหรอ อืม ไปที่ถ้ำปรมาจารย์กระบี่กัน ในครั้งนี้ไม่ได้มีแค่ประเทศเจียงหรอกนะที่เข้าร่วม แต่อัจฉริยะจากที่อื่นๆก็เข้าร่วมด้วยเช่นกัน สายแล้วรีบไปกันเถอะ สถาบันฉางมู่เข้าร่วมด้วยใช่ไหม ใช่ ทุกคนล้วนแต่เป็นอัจฉริยะระดับต้นๆทั้งนั้น สองชั่วโมงต่อมาภูเขาเหลียงเจีย จงจำเอาไว้ เจ้ามาที่นี่ก็เพื่อหาสมบัติ มิใช่การฆ่าฟัน ดังนั้น เจ้าไม่มีสิทธิ์ฆ่าคนบริสุทธิ์ของประเทศเจียงของข้า ไม่งั้นข้าฆ่าเจ้าแน่ เอ๋ ถ้าข้าได้นอนกับองค์หญิงที่งดงามของประเทศเจียง จะเกิดอะไรขึ้นกันนะ ลองทายดูสิ หลบเร็ว เจียงกัวเซียเหมย พี่ชายคนนี้รักเจ้านะจ๊ะ ราชวงศ์ถังงั้นเหรอ เจ้ากล้าได้ยังไงถึงมาพูดกับองค์หญิงของข้าเช่นนี้ อยากนอนกับข้างั้นเหรอ คนอย่างเจ้าน่ะไม่มีทาง สมแล้วที่เป็นคนที่ถูกอันหลานซิ่วยอมรับ เป็นทักษะดาบที่สุดยอดมาก เห็นหรือยัง สุดยอดไปเลย ระวังข้างหลัง เปยเฉินกล้าได้ยังไงถึงมาโจมตีข้า ทุกคนมาที่นี่ก็เพื่อตามหาสมบัติ ถ้าคนน้อยลงความเป็นไปได้ก็จะสูงขึ้น เพราะฉะนั้นเจ้าอย่าได้เอาสถานะองค์หญิงมากดดันข้า ข้ามาจากสถาบันฉางมู่ ข้ารับฟังเพียงคำสั่งจากสถาบันฉางมู่เท่านั้น องค์หญิงเก้าท่านไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่มีปัญหาต้องหยุดนางเอาไว้อย่าให้นางนำเราไปได้ ครับ ผู้ใดที่บังอาจขวางทางข้า ข้าจะฆ่ามันทิ้งซะ ก็ลองดู เย่ซวนหลบไป มีคนทำลายกำแพงแสงดาบ เกิดอะไรขึ้นกัน เจ้าถามข้า แล้วข้าจะไปถามใคร เข้ามา ข้ารอเจ้ามานานแล้ว เกิดอะไรขึ้นกัน เย่ซวนทำอะไรของเจ้าน่ะ ข้าไม่ได้ทำ แต่ข้าควบคุมร่างกายของตัวเองไม่ได้ เชอะ ข้าจะกลับมาคิดบัญชีกับเจ้าในภายหลัง เฮ้อ อย่างเจ้าจะทำอะไรข้าได้ นี่คือ ทำไมถึงมีรูปปั้นมากมายขนาดนี้กัน หรือว่าที่นี่จะเป็นวังของปรมาจารย์กระบี่ ใครถามเจ้ามิทราบ ยายองค์หญิงบ้า ดาบวิญญาณงั้นเหรอ มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน หลังจากผ่านไปนานหลายปี ในที่สุดเจ้าก็กลับมาหาข้า ใครกัน เจ้า เฮ้ย งดงามมาก ผู้อาวุโสท่านรู้จักข้างั้นเหรอ เจ้าไม่ใช่เขา หากเจ้ามาที่นี่เพื่อหาสมบัติ ไปที่ห้องโถงใหญ่ด้านหลัง มีบางอย่างที่เขาทิ้งไว้อยู่ที่นั่น เย่สวนไปกันเถอะ เจ้าจูเจียกับผู้ชายของเจ้าไปเถอะ ทุกอย่างในนั้นจะต้องเป็นของสถาบันฉางมู่ของข้า ฝันไปเถอะ นี่เจ้าโมทำอะไรอยู่ ถ้าของดีๆถูกยายบ้านั่นเอาไปหมดแล้วก็ข้าจะ นี่เจ้าโมทำอะไรของเจ้าอยู่งั้นเหรอ เจ้าไม่อยากได้สมบัติแล้วหรือไง ข้ามีเรื่องจะถามผู้อาวุโสท่านไปก่อนเถอะ ผู้ชายไร้ประโยชน์ แค่เห็นสาวงามก็ถึงกับตาบอด ตอนนี้ข้าทำอะไรไม่ได้มาก สิ่งสำคัญคือต้องมาหยุดยายบ้านั่นให้ได้ก่อน กระบี่เล่มนี้ข้าได้มาโดยบังเอิญ ผู้อาวุโสท่านรู้จักมันหรือไม่ ความจริงของกระบี่หายไป เหลือเพียงเสี้ยววิญญาณ เขาตายไปแล้วงั้นเหรอ ผู้อาวุโสรู้จักกับท่านปรมาจารย์กระบี่งั้นเหรอครับ นี่คือกระบี่วิญญาณดาราที่ข้าสร้างให้เขาในตอนนั้น เมื่อข้ากลับมาข้าจะแต่งงานกับเจ้า แล้วเราจะสร้างครอบครัวเล็กๆของเรา อืม ข้าจะรอเจ้า เขาบอกให้ข้ารอเขาอยู่ที่นี่ และเขาจะกลับมาหาข้า เวลาก็ผ่านไปหลายปี แต่ก็ยังไม่มีวี่แววที่เขาจะกลับมา เจ้าเป็นศิษย์ของเขางั้นเหรอ เออ ใช่ แม้ว่าข้ากับเขาจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่แท้จริง แต่ภายในใจของข้า ข้าเป็นภรรยาของเขาแล้ว เจ้ายินดีที่จะเรียกข้าว่าอาจารย์หรือเปล่า อาจารย์ ขอบคุณนะ กระบี่เล่มนี้เรียกว่ากระบี่วิญญาณผี เป็นกระบี่ที่ตรงข้ามกับกระบี่วิญญาณดารา และเมื่อกระบี่ทั้งสองรวมกันเป็นหนึ่ง จะสามารถเลื่อนขั้นทะลวงขีดจำกัด และกลายเป็นกระบี่สวรรค์ที่แท้จริง ข้าขอยกมันให้เจ้า เพียงเจ้ามอบความอบอุ่นให้กับกระบี่เหล่านี้ มันก็สามารถกระชับความสัมพันธ์ระหว่างเจ้ากับพวกเขาได้ ในอนาคตพวกเขาจะเติบโตได้แค่ไหน มันก็ขึ้นอยู่กับเจ้า ให้ข้าจริงๆงั้นเหรอ อืม ขอบคุณครับอาจารย์ แล้วพบกันใหม่นะ กระบี่ทั้งสองเล่ม ข้าจะไปหาเขา อาจารย์นี่ท่าน ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของข้าไม่ใช่การได้อยู่กับคนรัก แต่ว่านับจากนี้เราจะไม่ต้องแยกจากกันอีกแล้ว ไม่มีเวลามาเศร้าหรอกนะ รีบไปกัน องค์หญิงเก้าท่านอาจารย์เขาไป เราเองก็ต้องไปเช่นกัน ใหญ่บ้าและยังอายคืนทักษะชั้นยอดของข้ามาเดี๋ยวนี้ โอเคแล้วก็จบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาต่อนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ